ค่ะพี่น้องคะวันนี้พามาดูผักพายค่ะทุกท่านคะเรามาต่อกันด้วยผักพายยังอยู่กับคุณแม่บัวลอนเช่นเดิมนะคะนี่ วันนี้คุณแม่จะมาแนะนำวิธีการเก็บผักไว้เป็นต้นพันธุ์ค่ะอาเชิญคุณแม่ค่ะ
นี่ค่ะ ค่ะจะพามาเบิงผักพายเนาะค่ะเนาะ ที่เอาไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะค่ะ บางบางคนนั่นจะเอาไว้ที่ที่ แล้วมันจะได้เมล็ดพันธุ์เม็ดน้อยๆมันก็สิบ่ได้หลายเนาะค่ะถ้าต้องเอาไว้ประมาณห่างๆค่ะนี่ค่ะจงไว้ห่างๆแล้วมันจะออกช่อใหญ่ค่ะนี่
อืม
ออกช่อใหญ่จังซี่นะคะนี่ออกช่อใหญ่ๆใหญ่ๆค่ะนี่
อ๋อ
ถึงฤดูแล้วค่ะนี่จะเก็บพันธุ์แล้วค่ะนี่
ก็คือคันถ้าเอาไว้ต้นทีกะช่อดอกกะสิบ่ใหญ่แม่นบ่คะแม่
แม่นค่ะที่ช่อน้อยๆเฮาก็สิได้น้อยถ้าเอาไว้ห่างๆสิเฮาคิดว่ามันจะบ่ได้หลายที่จริงแล้วบ่แม่นค่ะมันสิได้หลายเพราะมันจะเป็นช่อใหญ่ๆเลยนี่ค่ะกำลังต้นหนึงจะออกที่สองช่อสามช่อเลยค่ะเพราะว่าเฮาเอาไว้ อันนี้ก็เป็นผักพายของ
อ๋อ
ของแม่แปลงนี้ของต้นนั้นก็เป็นของกลุ่มค่ะแปลงนั้นไทยพันธุ์นะคะ
อ๋อมีของของส่วนตัวแล้วก็ของกลุ่มนำเนาะค่ะ
พันธุ์ ค่ะ นี่ค่ะต้นนั้นก็จะเป็นของกลุ่มเอาไว้เฮ็ดพันธุ์นะคะ
อ๋อ
ผู้ใดอยากได้ก็ซื้อในนามกลุ่มก็ได้ค่ะ
อ่า จ้ะก็จะประมาณนี้นะคะถอนออกนะคะจำหน่ายไปแล้วค่ะแล้วก็เหลือต้นพันธุ์ไว้ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ
ค่ะกำลังจะออก
จะทำให้เมล็ดพันธุ์ได้เยอะนะคะการเก็บเมล็ดพันธุ์
มาเลยค่ะตรงโน้นก็ไปเลยค่ะเดินไปเดินเลยค่ะตรงโน้นไปเลย อันนี้ก็ใช้บีโบเลียแล้วก็ไตโคโรมาด้วยนะคะนี่
นี่ อ๋อ
ใช้ทุกระยะเลยค่ะ
อันนี้คือเกิดใหม่บอกคะแม่นี่
แม่นค่ะอะไรมันเกิดใหม่ขึ้นมาอีกที่ที่ในมันหลงเหลือเมล็ดที่หลงเหลืออยู่นะ
อ๋อเมล็ดที่เหลือก็เกิดตามมาอยู่ยังได้เก็บอีกนะคะพี่น้องนี่
ค่ะ ค่ะก็จะเกิดขึ้นมาอีกค่ะ
อ๋อเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ก็ยังเก็บขายได้นะคะทุกท่าน
ค่ะ แล้วทีนี้เวลาเขาเอาไว้ห่างๆจ้ะนะคะแล้วมันจะโตแบบนี้
อื
นี่ไง
ม
แล้วมันก็จะโตแบบนี้ค่ะ
มาดูฝั่งนี้กันค่ะ
นี่ค่ะ
ฝั่งนี้ต้นโตต้นใหญ่มากพี่น้อง
นี่ไง เห็นไหม
โอ
มันจะเป็นรวงใหญ่ๆเลย
้ อ๋อ นี่พี่น้องขาชอหนึ่งค่ะนี่ นี่อันนี้คือเป็นกระเปาะเมล็ดนะคะนี่ตัวนี้ตัวดอกที่จะมาเป็นเมล็ดค่ะนี่ ออกช่อใหญ่เลยนะคะนี่ ต้นห่างประมาณนี้นะคะนี่ นี่ค่ะ ความห่างของต้นของแต่ละช่อนี่ค่ะ ก็จะออกช่อใหญ่ขึ้นมานะคะ นี่ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะเป็นเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดเลยค่ะนี่ไงคะเราต้องแบ่ง เหลือไว้ห่างๆค่ะ นี่ไง นี่ไงได้สองช่อ
อืม
แต่กำลังจะออกขึ้นมาอีกแล้วนี่ค่ะอีกช่ออีก
อืม
นี่ไง
ตัวนี้นี่ชัดเจนเลยตัวนี้
ออกมาอีกเลยค่ะ
นี่ช่อใหญ่ออกมาแล้วนะคะนี่กำลังมีช่อเล็กอีกนี่
อ่า
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ออกรวงเยอะเลยออกดอกเยอะ นี่โอเคค่ะพี่น้องคะถ้าท่านไหนจะเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะให้เว้นระยะห่างระหว่าง ต้นผักพายนะคะประมาณนี้นะคะทุกท่านจะทำให้ทุกท่านได้ผลผลิตที่ เยอะนะคะแล้วก็เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพค่ะพี่น้องดูนะคะ
ค่ะ
ถ้าต้นต้นต้นพันธุ์ทีนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะถ้าชิดกันเกินไปนะคะช่อดอกจะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวที่นี่ฮะเอาไว้ห่างๆก็จะนี่ค่ะนี่
อืมซึ่งแตกต่างกันมากเลยพี่น้อง
แต่ต่างไหมต่างไหมต่างไหมนี่มันจะต่างกันแบบแห้งเลยด้วยไง ต้นพร้อมนะคะ
อืม ลำต้นก็จะต่างนะคะ
นี่ นี่ค่ะ นี่
กอจะใหญ่
ตอกอนี่ค่ะ
อ๋อแตกช่อก็ต่างกันค่ะพี่น้องนี่ชัดเจนเลยนะคะนี่
นี่ นี่ค่ะ นี่ ลำช่อก็ต่างกัน
อัน อันนี้ช่อที่ลำต้นที
ค่ะ
อันนี้คือช่อที่ลำต้นห่างค่ะ
ค่ะเขาก็จะออกมาอีกสองช่ออันนี้อีกหนึ่งช่อก็จะมาอีกสองอีกช่อหนึ่งต้นนี้สิได้อยู่สามช่อค่ะ
อ
อันืนี้ขั้นต้นที่ได้แค่ได้แค่สองช่อนี่
ม จ้ะ
ที่ที่นี่แค่แค่หนึ่งสองสามอันนี้เขาไม่ได้หนึ่งสองสามนะนี่
อ๋อ เออ
มันจะเท่าไหร่ละนี่
เป็นสิบเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยได้เก้าอันนี้ได้แค่สาม
อ้า ว โอเคชัดเจนเลย
เทียบกัน นี่ไง
เปรียบเทียบได้ชัดเจนเลย
ค่ะ
อื
นี่ไงนี่ยังขึ้นมาอีกเลยตัวนี้
ม อันนี้เป็นเทคนิคในการเก็บเมล็ดพันธุ์อย่างหนึ่งค่ะทุกท่าน
ค่ะ
อืม
ขั้นเบิดทั้งแปลงนี่ขั้นเบิดรวมเบิดที่แนมเห็นนี่นี่ประมาณเบิดนี่จะได้อยู่ประมาณยี่สิบกิโลรวมก็หนึ่ง
อ๋อพื้นที่เท่านี้ยี่สิบกิโลนะทุกท่าน
อืม อืมผมจะไปเพราะว่าเขาไปห่าง
นี่ค่ะ อ่า
เที่ยวไว้แล้ว
เตือที่พ่องานนี่บ่แม่
ก็ไม่ได้ พอพอหนึ่งงาน
ประมาณหนึ่งงานนะคะทุกท่านค่ะ
งานงาน งานกลัวๆอยู่
ประมาณหนึ่งงานนะคะถ้าเราเหลือต้นพันธุ์แบบนี้นะคะไว้เว้นระยะห่างประมาณนี้นะคะประมาณหนึ่งงานเราจะได้ ผลผลิตเมล็ดพันธุ์อยู่ที่ประมาณยี่สิบกิโลกรัมค่ะทุกท่าน ถ้าคิดเป็นเงินก็
ประมาณสามหมื่น
พัน สามหมื่นค่ะพี่น้องค่ะ
เพราะว่ากิโลละหมื่นกิโลละพันห้า
โอ้ โอ้
นี่ไง
โอเคเลยค่ะพี่น้องค่ะ
ถ้า เขาเป็นห้างนี่จะละเยอะ
อ๋อถ้าถ้าต้นที่จะได้หน่อยเนาะค่ะ
เขาต้องไม่ถอนออก เนี่ย
ถ้าต้นห่างจังสีบ่แม่นว่าต้นหน่อยเราสิได้หน่อยบ่แม่นเนาะค่ะ
ค่ะ
ต้นห่างจำนวนต้นหน่อยแต่ได้เยอะนะคะทุกท่านค่ะ นี่ เราเพราะว่าเราจะได้รวง อ่าช่อดอกที่ใหญ่ค่ะทุกท่านค่ะ นี่เราจำนวนต้นน้อยแต่ได้จำนวนช่อเยอะค่ะทุกท่าน โอเคค่ะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะถ้าท่านไหนอยากได้เมล็ดพันธุ์ที่เยอะให้เว้นระยะห่างแบบนี้นะคะ ถอนออกให้ลำต้นมีความห่างประมาณนี้ค่ะทุกท่าน โอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝากเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะในการเก็บเมล็ดพันธุ์ผักพายนะคะเหลือต้นพันธุ์ ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ